นี่แหละบาเลอร์ไม่ออคีนะ ก็เลยบ้านนะโน อ๋อ ကၠိဘီစွၤလၢမဲၢ်အီခံ လၢ ตำบลแม่แดด อำเภอกัลยาณิวัฒนา ခဲဘၣ်ရဝံၤလံနီၤ. နံၤညါလၢဘၣ်လၢမဲၢ်အီခံ လံလံ မုၢ်ထူၣ်ခါဘီဒီးမ့ၤလီၤ.
ข้าว
ข้าว กับข้าว โอ้ တၢ်အီၣ်မီဘျုးမံၤညါ ဂၤကဲလၢမါ နၤန့ၣ် ဂ့ၤမီကဲလီၤလီၤညါ นี่ข้าวบดเรียบร้อยแล้ว ต้องกินข้าวเนาะ အိၣ်မူပာ်ဖုမ့ၢ်ယၤ ပှၤညီဘီကဲခံန့ၣ် ပၢၢ်လွံၢ်ဂၤလီၤဂၤ သၢဂၤလီၤ เนาะ ဂၤယမုၢ်ဂၤဖဲအံၤ ယံာ်လၢဖဲက့ၤအိၣ်ဖဲပဲယၤ နမၤကအီၣ်လီၤန့ၣ်
ကီးဘျ့ခွဲး
ကီးဘျ့ခွဲး ခွဲးအီၤဒ်လီၤ မၤဝံၤညါ နဆီၣ်ခီ နဆီၣ်ခီလံဂၤ မ့ၢ်တဆီၣ် မ့ၢ်နခွဲးဝံၤဃီနီၢ်အီၣ်ခိၣ်ခံကလၢဖး နဆီၣ်ခီလၢလံညါ น่าดูบรรยากาศ บอกทางเดียวครับ เจ้าชวี เจ้าชวีแว่ อันนี้หนุ่มบ่าวจากหมอขีหรือเนี่ยที่นั่นเนี่ยพี่ใหญ่ บาคืนมาเขาละกันนะ แค่แต่ละกันเลย น้องพร้อมพา น้องพร้อมพา นี่แหละ ฉันตั้งเนี่ย เลย นี่ก็เลยมากันแหละ น้องพร้อมพา นี่ กินข้าว กินข้าว พ่อกะละมัง พ่ออย่างเดียว กินหนูเลย
เดี๋ยวนะแค่นี้
เก็บบุกอะ
เก็บบุก
เก็บบุกอะ ตัวนี้เนี่ย
เดี๋ยวก็โดนเนี่ย
ยังไม่กดชูร่าเนี่ยเนาะ ภาษาอเมรินี่ นอนจะหรอ นอนมีหรอ พ่อควากะ เจ้าละพ่อควานี่ มือนึกป่าหมอ มาจะหรอ โอเค เธอเลยอ่ะ โอเค เธอเลย อะไรบ้าล่ะ อะไรบ้านี่ พ่อ ปะโดเลย ปะโดวัดศิลป์
ที่มีอะไรมา ควายเราเขาดีเขาแหละ เฮ้ย ดีเขาเนี่ย เฮ้ย บาลี บาลี บามาดันยาได้เลย
พอพัน
บาลี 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 ใช่ ดูเนี่ย บาลี มอเนี่ย บาลี
นี่ ดูกับข้าว ดูกับข้าว สวัสดีครับ สวัสดี แต่ถ้าสู้บุกิสะ ปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวโพด เลอะนี่ เลอะนี่นี่ โอ้ สุบุกิสะแต่แหละ คีตอเนาะ น่าถืออะ ข้าวโพดสูงแค่นี้แล้ว บุกิสะตุย โอ้ โดนเลยเลย นี่ทีนาซี่ละดีแหละ อ๋อ อ๋อ สะดอเวสะสูเลยนี่ เลยตอนนี้ อ๋อ อ๋อ โอเค ตานี่ อ๋อ <laughs> มาเดาออก